จริงๆเนี่ยที่หัวข้อเราบอกว่าเพิ่มมากกว่าแก้เนี่ยนะครับเดิมเนี่ยมันมีความพยายามของต่างชาติในการที่จะยกเลิกม.112 ประเด็นเนี่ยมันเกิดจากการที่ไอ้คนพวกนี้เนี่ยนะฮะคืออยากจะลองดีกับกฎหมายมาตรา112เนี่ยนะครับจริงๆเป็นกฎหมายที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะฮะ แล้วมาตรา112นี่ไม่ใช่คนไทยเป็นคนเขียนนะครับประมวลกฎหมายอาญาของไทยเนี่ยร่างเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขียนโดยฝรั่งชาวเบลเยียมเพราะมันเป็นเครื่องแสดงให้เห็นเลยว่ากฎหมาย112เนี่ยมันเป็นกฎหมายสากลเขียนโดยชาวต่างชาติด้วยซ้ำแล้วรัชกาลที่5ยอมเปลี่ยนจากกฎหมายตรา3ดวงมาเป็นกฎประมวลกฎหมายอาญาเพื่อต้องการแก้ไขปัญหาสิทธิสภาพนอกอาณาเขตคราวนี้ทำไม เราถึงเสนอว่าควรจะต้องเพิ่มเพราะที่ผ่านมาคนพวกนี้ ลองของโดยอาศัยช่องว่างทางกฎหมายมาตรา112เนี่ยคุ้มครององค์พระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์4พระองค์เพราะว่ามันอ่านกฎหมายแล้วมันทะลุปลุโปร่งว่ากฎหมายคุ้มครององค์พระมหากษัตริย์ตัวบุคคลไม่ได้คุ้มครองตัวสถาบันแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยย่อมหมายความถึงพระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบันและอดีตพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทั้งหมดถูกไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่ไปหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เท่ากับหมิ่นพระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบันด้วยเพราะพระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบันทรงเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันพระมหากษัตริย์สิ่งที่เราแก้ก็คือเพิ่มเติมให้ความคุ้มครองครับผมก็เลยเสนอว่าให้เพิ่มคำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ ก่อนองค์พระมหากษัตริย์ขึ้นมาอีกคำหนึ่งเพื่อให้คนที่จงใจจะทำผิดมาตรา112ไม่เลี่ยงบาลีโดยไปใช้คำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์แทนเพื่อไม่ให้ถูกฟ้องเพราะฉะนั้นสิ่งที่เสนอเพิ่มเติมคือให้เพิ่มเติมคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยผมก็เลยคิดว่าเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหา เพิ่มคำว่าอดีตพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์เข้าไปในมาตรา112ซะให้คุ้มครองตั้งแต่รัชกาลที่1จนถึงรัชกาลที่9นอกจากนี้นะครับยังมีประกาศสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งอธิบายมาตรา6ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยให้หมายรวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ที่ทำงานรับใช้ใกล้ชิดพระบรมราชโองการเนี่ยถือว่าเป็นกฎหมายศักดิ์เท่ากับพระราชบัญญัตินะครับ แต่คดีนี้ยังไม่มีแนวฎีกาผมก็เลยคิดว่าต้องเพิ่มความคุ้มครองพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อไม่ให้เกิดการหมิ่นเนื่องจากในปัจจุบันพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยเหลือไม่มากแล้วทุกองค์ก็ทรงรับใช้ใกล้ชิดสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นผมก็เลยเสนอว่าข้อที่3ที่เพิ่มคือให้112เนี่ยเพิ่มพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป ให้เข้าไปอยู่ในกฎหมายมาตรา112นั้นผมก็เลยเสนอว่าข้อที่3ที่เพิ่มคือให้112เนี่ยเพิ่มพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป ให้เข้าไปอยู่ในกฎหมายมาตรา112 มันประเด็นที่เสนอให้แก้ก็คือมีแค่3ประเด็นนะครับ คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์นะให้เพิ่มนะคุ้มครองอดีตพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์แล้วก็คุ้มครองพระวงศานุวงศ์ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี